โอ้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 ซ้ำรอยนะฮะที่สี่ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่มินิเกม อี พี ที่ สี่สิบหก แล้ววันฮะวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกมเกมหนึ่งที่ก็ จะว่ามันคล้ายมันก็คล้ายมันชื่อเกมว่า Hypixel Says นะฮะ ถ้าเราย้อนกลับไปช่วงเทศกาลของคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยนะฮะเราจะพบกับเกม Santa Says นะฮะซึ่ง Hypixel เขานำเกมนี้มาเล่น แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า Hypixel Says เนี่ยนะฮะมันจะเหมือนกับ Santa Says หรือไม่ แต่ก็เอาเป็นว่าถ้าเหมือนฮะเดี๋ยวเรามาวัด ไหวพริบของเรากันนะฮะว่าเราจะทำตามได้มากแค่ไหนนะโอ้โหเออเออมันมันคล้ายนะมันคล้ายน่าจะเกมเดียวกันนะ แต่ว่าเผอิญว่าแบบทำไมคนมันเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ย คนเยอะมากเลยนะ ทีนี้เองนะฮะเกม Santa Says เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นเกมที่ก็ เออเขาก็เอ่อ Repair Iron Chest Plate เอามา คือเกม Santa Says เนี่ยฮะมันมันมันเขาเรียกว่าไงดีอะแบบในปกติในต่างประเทศก็จะเล่นกันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เนาะเออนะเราก็ นั่นแหละนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเกม Santa Says นะฮะคือมันมันน่าจะเล่นกันอยู่แล้วนะแบบพื้นบ้านอะไรอย่างงี้เนาะคล้ายๆกับมันหมอนซ่อนผ้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยนะฮะ นะก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Hypixel Says นะฮะก็ ลอกเลียนแบบนั่นแหละนะฮะเออ อ่ะกินกินกินดิกิน กินเร็วๆกินกิน เอ้ยเต็มเต็มโอเคเต็มเยี่ยมยอด very good นะฮะที่สามเดี๋ยวกินอะไรเนี่ยกิน มันฝรั่งพิษเหรอเอ่ออ้ายไม่ใช่ขอโทษวางผิดนะแม่วางพลาดเยอะเลย กิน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 บางทีมันจะมีหลอกบ้างนะฮะก็คือเออมันก็จะหลอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะหลอกบ้างก็ก็คือการหลอก โอ้โอ้โอ้ มันมันก็จะหลอกอะนะฮะเออ fail ไปแล้วอะเอาแอปเปิลตี Shear the sheep yes อ่านะฮะ เออมันบางทีมันก็จะมีแบบอะไรหลอกบ้างแบบเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมันถือแอปเปิลให้แต่ว่ามันให้ใช้ขนมปังในการตีผู้เล่นอื่นอะไรอย่างงี้เนาะ เอ้า stone block อ่ะ stone block อ่ะ stone block อ่ะมอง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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ บางทีมันก็แบบสติเชื่องช้านิดนึงนะก็จะแบบเออเออหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เราจะต้องมีไหวพริบให้ทันนะฮะเกมนี้ อะไรอ่ะ เย้รอด ฮะ อ๋อบล็อก iron อยู่ไหน iron อันนี้นี่นี่อืมโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่ะกระโดดกระโดดกระโดดลงลงโอเคเยี่ยมยอดนะฮะคือเรียกว่าเราต้องมีไหวพริบที่ดีนะฮะคือถ้าเราพูดมากทีนี่เราแบ่งสมาธิไม่ทันนะฮะเนี่ยเออเราก็จะเออเออหน่อยอะไรอย่างเงี้เนาะจริงๆมันมีประตูเนี่ยหลอกอะไรอย่างงี้เออมันคือ Santa Says นั่นแหละนะพูดง่ายๆเนาะมันคือ Santa Says อะ เวอร์ชันที่มันเป็น Hypixel ไงอ้ายตายแล้ว ปวดตายแล้วว่ะ อ่านะฮะโอ้ยที่สามไม่ธรรมดา ที่สามเลยนะ อืมไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้เราก็มีไหวพริบที่ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะเนี่ย พูดไปอย่างนั้นแหละนะฮะอืม <laughs> แหมก็มัวแต่พูดไงอธิบายนู่นอธิบายนี่อะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบ ดึงสมาธิไปนิดนึงอะนะแต่ก็ได้ที่สามก็โอเคอะนะอ่ะเราก็ต้องมานั่งรออีกแล้วนะฮะกว่าคนจะเข้าครบคือมันเป็นเกมสั้นๆก็จริงนะฮะแต่ว่า ความความที่เราจะต้องกระตุ้นสมองนี่ใช้เยอะเหมือนกันนะดังนั้นแล้วเกมนี้เหมาะมากนะฮะสำหรับใครต้องการกระตุ้นสมองว่าแบบฉันควรจะตื่นได้แล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้นะก็ลองเล่นเกมนี้ดูได้นะมันต้องแบบมีสติตลอดเวลาอยู่ติดเนื้อติดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคือจริงๆแล้วเกมนี้ไม่แนะนำให้พูดขณะเล่นนะฮะเราควรจะเน้นเล่นเงียบๆนะฮะเออแล้วก็พยายามทำตัวให้คล่องแคล่วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะคือถ้ามานั่งพูดแบบนี้นะฮะหรือว่าแบบเราคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไม่เหมาะนะฮะเพราะว่าสมาธิเราจะเสียไปนั่นเองโอ้โห ดูมีสาระเนาะแค่ช่วงคริสต์มาสเขาก็จะจัดรูปแบบใหม่ให้มันเป็นแบบให้มันดูเป็นเข้ากับคริสต์มาสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเราต้องการความเร็วนะแต่ว่าแบบเราไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ไรอ่ะ อ่าต้องกระเลมเต็มพื้นเลย นะอะไรเอ่ย Fully Idol ไอ้จอดับโอ้โหจอดับทีจบเลยนะฮะ แหม่เราต้องไปเปลี่ยนจอซะละอ่ะคุณผู้ชมขอเงินหน่อยอ่ะไม่ใช่ อ่าโอเคจบเร็วจังเลยฮะ นี่นี่รีรีรีปิ้งรีปิ้ง เออได้อยู่ได้อยู่แหมแล้วก็ จำจำสีสีของยาได้นะฮะยากระโดดจะเป็นสีเขียวนะฮะ เออ pork chop pork chop อยู่ไหน pork chop pork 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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ Most tall grass อันนี้คือ tall grass เหรอฮัลโหล โอ้ยโดนแย่งหมดแล้วพื้นที่นี้จะแบบโล่ง <laughs> ละเอียดยิบ <laughs> นะที่สี่นะ spin around in a full circle นะฮะเราก็ต้องกระโดดให้ครบอะไรอย่างเงี้ยโอเค อ่า อ่าโอเคฉลาดพอ repair go sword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  โอเค go sword ได้อยู่แหมใช้กันมันเลยนะฮะอืม <laughs> อันนี้จะพังแล้วเนี่ย โอเค second place tame เอ้ยมันต้องให้อันนี้ดิ อ่าโอเคอันนี้จะได้เร็วหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะเออเนาะก็แค่กดกดกดแล้วมันก็ได้เองอ่ะอืมง่ายดี Look at the sky นะฮะเกมนี้จะไม่มีการแข่งความเร็วนะฮะสำหรับอันนี้เนาะโอเค Smelt iron ore iron iron อยู่ไหน iron อันนี้อันนี้นี่อ่าโอเค อ่าโอ้โหเอ้ยเหล็กได้เร็วนะเนี่ยเออเหล็กได้เร็วนะเนี่ยเออไม่ธรรมดาโอเค โอ้โอไอเกมเนี้ยยากมากเออ อ้อยโอ้โหตายเลยโดนระเบิดเต็มๆนะฮะคือถ้าเราไปเข้าใกล้รัศมีระเบิดปุ๊บนี่นะตายอย่างเดียวนะฮะบอกเลย เนาะดังนั้นแล้วก็อุ๊ ไม่ทันแล้วกระโดดไปแล้วกระโดดไปแล้วโอเคกระโดดแล้วก็กระโดดเลยแล้วกัน <laughs> บ๊ายบาย Grass block อะ grass block นะฮะเขาบอกให้ลุกนะฮะ แต่ไม่รู้แต่ไม่ได้บอกให้ยืนนะฮะ เออ แต่เราจะยืนเนี่ยมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะฮะ โอ้เราไม่ค่อยแบบมีไหวพริบเลยเนาะ อืม แย่จังเลยนะฮะ เดี๋ยวรอดูเกมต่อไปแล้วกันนะฮะว่าเอาใจช่วยแล้วกันเนาะว่าเราจะไหวพริบดีแค่ไหนนะฮะ ไหวพริบเราจะกลับมาดีหรือไม่โอ้ Dragon War น่าสนใจนะ แต่ว่าแบบเผอิญว่าเล่นเล่นเกมเกี่ยวกับสงครามอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเป็นนะฮะ โดยเฉพาะ Bed War นี่คือสะเอะเล่นนะฮะ เล่นไม่เป็น คือกากมากพูดง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยแล้วกัน มา มาเกมต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้นะฮะเราได้บุคคลปริศนามานะฮะ ฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะ
อะไร
ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะฮะ โอ้ใครก็ไม่รู้เนาะ เออ เนาะ ไม่มีใครรู้จัก <laughs> อ้าว ออกไปเลย <laughs> The Creeper King ออกไปเลยนะ เออ แล้วก็ตอนนี้นะฮะ เราได้ผู้เข้าแข่งขันอีกคนหนึ่งเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าระหว่างเราสองคนเนี่ยใครจะมีไหวพริบที่ดีกว่ากัน เออนะ ต้องตั้งสติให้ดีเข้าใจไหม แล้วจะวนทำไมเนี่ย
อ่าฮะ
<laughs> จะวิ่งวนทำไมเนี่ย มา มา มาแข่งกัน ใครจะชนะ เออ
ไม่ได้เล่นนานมาก
โอ้โอ้โอ้ย มา มาขวางทำไมเนี่ย โอ้ มาขวางทำไม มาขวางทำไม โอ้ยไอ้พวกนี้นี่ ตบตีเลย ตบตี
สู้ๆนะ
เอาโอ้ย
ได้ที่หนึ่งอ่ะ
ก็เขามาแย่งพี่อ่ะ ร้องไห้งอแง ที่หนึ่งอะ
ไม่มีใครสงสาร
อะไรอะ โกงอะ หยอกหยอกหยอก <laughs> อ่ะ นอนนอนนอนแหม มีแซดแซดให้ด้วย ทัน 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 โอเค feed both sheep เอ้า feed ดิ feed เออเออ อันนี้อะแปะเข้าไป
นี่
โอ้ย ห่างกันนิดเดียวเองนะ ห่างกันหนึ่งขั้น มันดูแหลกๆไงก็ไม่รู้แฮะ วายวายเสร็จก่อนอ่ะ
แหละ
เออ แล้วโอ้ยน่ากลัวมากเลยตา เอ้ย แล้วจะขยับทำไมนะพี่ พี่ขยับทำไมแพ้เลยเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้นะ เมื่อกี้นะ แย่มาก อยู่ดีก็ขยับหน้า แล้วก็แพ้เลยอ่ะ โหดร้ายจริงๆเลย เฮ้ย อ่ะ เอ้า เอ้า หายหมดเลย อุตส่าห์เรียนตั้งนาน
ฮ่า
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย ตกใจ กว่าจะกินนมเสร็จนี่นะ หมั่นไส้อีปิกซ่าขอสักทีหนึ่งดิ อ่ะ กินสีเขียวนะ กินสีเขียว เออ เอ้า กระโดดไม่ขึ้น เอ้า ตัวหนักเกิน <laughs> น้ำหนักเกิน
<laughs>
โอ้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 ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
แหลกมาก
โอ้ย โอ้ยแหลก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 โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเลยไปแล้วนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าที่สี่โอเคหรือเปล่าที่สี่เปล่าเมื่อกี้ไม่ทันดูอ่ะเราต้องกินอะไรเนี่ย กินอะไรที่อาหารเยอะๆเยอะๆเยอะๆเออทำไมไม่กินสเต็กเดี๋ยวนะงงงงกับชีวิตแป๊บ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  กินอาหารก่อนขอกินกันอีกนิดนึงอีกหลอดนึงแม่ทำไมไม่กินสเต็กตั้งแต่แรกโอ้ไม่ทันแล้ว แกนมาแกนมาโอ้โหนี่แกนมาเนี่ยแก่จังเลย
อ่ะ นี่ไม่ทัน
เชอะ
โอ้ได้เก้าคะแนนอ่ะ
ได้ห้าคะแนนเอาอะไรมาพูดฮะ
<laughs>
งอนงอนออกเลยออก ออกออกนี่แน่ออก อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่เกมต่อไปดีกว่าโอ้โห พื้นหลังแบบนี้คุ้นเคยกันดีนะฮะนั่นก็คือ ที เอ็น ที นั่นเองโอ้โหเป็นเกมที่เอิ่ม <laughs> แมป กี่ปีเนี่ยเกือบสิบปีแล้วมั้งหรือสิบปีกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือแมปนี้เรียกได้ว่าเป็นตำนานกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห แล้วด่านนี้มันจะมีจุดหลอกอย่างหนึ่งนะอย่างอย่างอย่างตรงเนี้ยเออบางทีมันก็ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ละชั้นมันจะแบบคือมันมีพื้นที่ต่างกันในแต่ละชั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเป็น map ที่แบบ ในตำนานไม่พอยังหลอกลวงเราด้วยนะฮะ map ชื่อว่าโหนดเนาะเป็น map ที่แบบเก่ามากนะเกือบสิบปีหรืออาจจะสิบปีไปแล้วหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะ โอ้เก่าแก่โอ้ขอบคุณมากที่ช่วยป่า มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยชั้นสองมันจะไม่มีอะไรอย่างงี้นะมันจะร่วงลงมาอะไรอย่างงี้เลยนะฮะอ่ะ ยังไม่ทันขาดคำนะฮะคือเกมนี้เนี่ยมีจุดเอ่อมีเป้าหมายนั่นก็คือการที่เราจะต้อง survive นะฮะก็คืออยู่ให้ รอดได้นานที่สุดเนี่ยนะเห็นไหมเห็นไหมเออมันก็จะมีบางพื้นที่ที่แบบไปไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะเราจะต้องอยู่รอดให้ได้นานที่สุดนั่นเองนะฮะโดยที่เมื่อเราเหยียบไปแล้วเนี่ยนะฮะบล็อกมันก็จะค่อยๆหายไปหายไปอย่างนี้นั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเราก็จะต้อง survive ให้ถึงคนสุดท้ายนะฮะถ้าถามว่าเคยชนะที่หนึ่งมากี่เกมก็นับจำนวนครั้งได้เลยมั้งประมาณ สองสาม ครั้งอะไรอย่างงี้นะฮะคือแบบน้อยมากเปอร์เซ็นต์ชนะนี่คือยากมากนะอุ้ยตกมาชั้นสุดท้ายแล้วฉันตายแน่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ป้าบๆเลยอ่า เออทำไม speed มันไม่หมดสักทีอ่ะโอ้โหเราเรามาดงคนเยอะอีกนะประเด็น เราเรากลับดีกว่านะฮะอ่ะ คือบางทีอ่ะมันจะมีบางจังหวะเหมือนกันนะที่แบบเราก็จะเดินแบบสบายสบายชิวๆอะไรอย่างงี้นะแต่ดูสภาพแล้วเรามาชั้นสุดท้ายสักขนาดนี้นะฮะเราไม่น่าจะอยู่รอดเนาะด่านนี้มันแบบมันมันโอเคเรียบร้อยนะฮะจบเกมอ่ะถือซะว่าเป็นตัวอย่างไปแล้วกันฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกที่เกมหนึ่งกันดีกว่าเผื่อว่าเราจะแบบมีอะไรที่ดีขึ้นอ่ะแบบนี้ รู้สึกว่าเหมือนจะเก่าเหมือนกันนะ แต่จำไม่ได้นะฮะว่ากี่ปีนะฮะ คือแบบเมื่อกี้คือแบบเป็นแบบความคลาสสิกมากๆนะฮะ เออ ก็อาจจะจำได้หน่อย แต่แบบนี้มันไม่ค่อยรู้จักแฮะ เออ มาเดี๋ยวมาดูกัน เออ ชนะที่หนึ่งเนี่ย บางทีมันก็ชนะด้วยความฟลุกนะ <laughs> คือไม่ตกเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ อ่า ไม่ใช่ไม่ตกแต่ละชั้นนะ หมายถึงไม่ตกโลกอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ ก็ ก็ชนะไปอะไรอย่างงี้นะฮะ อ่า โอเค อ้าว เขาไม่ปาไอ้นี่กันแฮะ เอ้ย แมปนี้ดูเล็กๆอ่ะ วาย ร่วงเลย พวกแมปเล็กพวกนี้เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีพื้นที่ในการ เอ่อ ไม่ใช่สิ ถ้าแมปเล็กแบบนี้ฮะ มีพื้นที่ในการเดินน้อยเนี่ย มันจะมีหลายชั้นนะ เออ แต่ถ้าแมปใหญ่ปุ๊บนะ มีอยู่ สามสี่ ชั้นอะไรอย่างงี้ก็หมดแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ เออ ก็ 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 ก็ดูสมเหตุสมผลดีอะนะ โอเค อย่ามาตัดหน้าฉัน อย่ามาแย่งบล็อกฉันกิน เวลาเราเดินเนี่ย มันก็จะหายไปนะฮะ ก็คือแบบ ที เอ็น ที อะไรอย่างงี้เนาะ เหยียบปุ๊บระเบิดบล็อกหายไปเลยอะไรอย่างงี้นะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขานิยมใช้เป็นกราวง gravel กันอะไรอย่างงี้ อ่ะ ก็ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็มีให้เล่นก็ ก็เล่นไปนะฮะ อ้าว ร่วง โอ้โห ร่วงสองชั้นเลย โอ้โห my god ตายแล้วฉัน เออ นะ ร่วงสองชั้น ตายแล้ว จะตุยไหมนะเอ่ย เราก็เดินเลาะสนามไปแบบนี้เนี่ยแหละนะฮะ ว้าย เราจะกด double jump ทำไมแล้ว เสียดายไหมเนี่ย อ่ะ เราก็เลาะ เลาะขอบ เลาะขอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า มีขอบก็เลาะไปนะฮะ เออ กินขอบ กินขอบ อ่า อู้ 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 เกมนี้มันต้องแบบมีความแบบ <laughs> มีความตั้งสติตลอดเวลานะฮะ ต้อง ต้อง ต้องคอยอยู่ในบล็อกนะฮะ อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดี ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยว โอ้โห ร่วงทีเดียว ร่วงทีละสองชั้นนะเราเนี่ย เป็นอะไรอะฮะ ทำไมต้องร่วงทีละสองชั้นด้วยไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะ โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอเหรียญในเกมนี้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้นะ เออ อย่าง Murder อย่างงี้เราก็พอรู้อยู่ใช่ป่ะ อาจจะพอว่าเล่นบ่อยอะไรอย่างงี้ ก็พอรู้ว่าเออ มันก็เอาไปซื้อเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบดาบได้อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็ ก็พอรู้ แต่ว่า ที เอ็น ที นี่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เออ เออ นั่นดิ เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ มา เราก็เดินกันต่อไปชิวๆอย่างงี้นะฮะ รักษาสภาพเอาไว้นะฮะ ไม่ให้ตกลงไปมากกว่านี้นะฮะ อ่า เราก็ค่อยๆเดินวนเกมไม่มีอย่างนี้นี่แหละนะ อ้าย อ้าย ล่วง ล่วงมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว เมื่อกี้เกือบแล้วนะ เมื่อกี้เกือบกระโดดพลาดแล้ว โอ้โห แย่มากเลย ตายแล้ว อืม เอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง เฮ้ย รักษาสภาพไว้ รักษาสภาพไว้ มีคนตายก่อนแล้วยัง ไม่มี โอเค เราก็ได้ที่สี่อ่ะ เราได้ที่สี่อ่ะ โห เสียดายมากเลยอ่ะ เราได้ที่สี่อ่ะ เชอะ ไอ้สองคนนี้ มาดูกันดิ ใครจะตายก่อน โอ้ คนนี้มีสิทธิ์จะตายก่อน แต่ว่าทุก อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ จบเกม เราได้ที่สี่นะฮะ ที่สี่เนาะ มันไม่บอกอ่ะ แต่ก็คือเราได้ที่สี่นั่นแหละ นะ โอเค มาอีกสักเกมหนึ่งกันดีกว่านะฮะ เอาเราต้องเอาชนะให้ได้อะ <laughs> อันนี้แบบนี้อาจจะใหม่หน่อยเนาะเพราะแบบมี prismarine prismarine อะไรอย่างงี้นะฮะเป็นบล็อกใหม่เนาะเออมาดูกันดีกว่านะฮะส่วนใหญ่มันจะชอบใช้เป็นบล็อกที่แบบ เอ่อที่มันมันตาม gravity นะฮะตามแรงโน้มถ่วงก็คือพวกบล็อกทรายกับ gravel อะไรอย่างงี้ที่มันจะตกตาม ถ้าถ้าข้างล่างไม่มีบล็อกอะไรอย่างงี้มันก็จะตกใช่ไหมเออมันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาชอบใช้กันแบบนี้นะครับเหมือนกับเป็นมาตรฐานเลยอะไรอย่างงี้เนาะแต่จริงๆแล้วถามว่าใช้บล็อกอื่นได้ไหมมันมันมันเกี่ยวกับการเขียนคำสั่งอะไรอย่างงี้เนาะเออนะจริงๆมันเป็นบล็อกอื่นก็ได้แหละแต่เขาไม่ทำนะเขานิยมแบบนี้ไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม <laughs> แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาทำทำไมเออนั่นดิ มาเดินเดินใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าตัดหน้ากันเลยอย่าตัดหน้าเดียวโดนลอง เออเพลงอะไรนี่โอเคเออเฮ้อทำไมบล็อกมันหายไปเร็วจังเลยนะ เฮิบเอิบโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห โอ้โหโอ้โหเราน่าจะต้องตกแล้วล่ะเออยังตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แม่เราก็ต้องแบบหาลู่หาทางนิดนึงอะนะโอเคอุ้ยชั้นสุดท้ายแล้วเอ้ยบล็อกมันหมดเร็วมากเลยอะเกมนี้ แปลกมาก เฮ้ยเฮ้ยคนก็ตายอยู่เราก็ภาวนาให้เราไม่ตายก็พอนะฮะเออเราต้องพูดอย่างนี้ให้มันดูเป็นคนดีขึ้นมาหน่อยเออ <laughs> ถ้าไปพูดอีกแบบนึงนี่เดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนไม่ดีทันทีนะฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูดนะไม่พูดอ่าเราต้องพูดแต่ในสิ่งดีๆเนาะโอเค เดินเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินแต่ตอนนี้มันจะไม่มีบล็อกให้เดินแล้ว ได้อยู่ได้อยู่เราก็พอล้อๆขอบได้อยู่อ่าโอเค อึ๊บโอ้โหเราจะอยู่รอดไหมอยู่รอดไหมเฮ้ยตกไปทีนี่ตายนะเอาแล้วตกออกมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วเราจะรอดไหมเราจะได้ที่สี่อีกเหรอไม่เอานะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาด เอ้ยชึบอึ๊บ มีความแบบโอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหโอ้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  ซ้ำรอยนะที่สี่ ทำไมเราชอบที่สี่ หรือวันนี้เป็นวันที่สี่โอ้จริงด้วยคุณผู้ชมวันนี้วันที่สี่มิถุนายนเอ้ยสี่กรกฎาคมนะให้สับสนเดือนแม่ มันอยากให้เราได้ลำดับการชนะคือวันที่นี่เองโอเคแมปนี้ดูใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามัน ทำไมมันมืดจังเลย มันมืดมากเลยอ่ะ โอ้ยสภาพตาก็มองไม่เห็นอะไรอย่างงี้นะอ่าต้องกิน night vision สักนิดนึง โอ้โหมีเท้าติดไฟด้วยโอ้ โอ้ยเท้าติดไฟ เท้ามีแสง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เราจะกระโดด double jump ทำไมเนี่ย เปลืองไหมเนี่ย เออ งง งงกับชีวิตนิดนึงอะนะ โอเคนะฮะ เราก็เดินย่อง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  หมูหยองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ หิวเลยอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่หยองแบบนั้นนะฮะ จึ๊บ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 อ่ะเดินเดินบนพื้นที่ตัวเอง อ่า ตอนนี้เริ่มเปิดทางกันแล้วข้างล่างก็จะสว่างมากยิ่งขึ้นนะฮะ คือไอ้ด่านแบบเนี้ยฮะพื้นที่ข้างบนมันติดทึบอย่างนี้นะฮะ เวลาเราลงไปทันทีอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแรกๆมันจะมืดมาก เพราะว่าข้างบนมันบังแสงไว้อยู่ไง อ่า เนาะ ดังนั้นเราก็เลยต้องรอให้เขามาแบบ เปิดเส้นทางข้างบนให้นิดนึงให้มันสว่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ฉันตกลงมาเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากนะ double jump ก็จะหมดแล้วด้วย เอ๊ะไอ้เจ้าพวกนี้มันชอบตัดหน้า ตัดหน้าคืออะไรก็คือตัดนี้นั่นแหละนะฮะ พยายามให้แบบเราตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นการแย่งบล็อกที่เรากำลังจะเดินอะไรเงี้ย อันนี้คือพวกตัดหน้า มันก็จะมีตัดหน้าโดยเจตนากับไม่เจตนานั่นเองนะฮะ โอเค โอ้โห ตอนนี้คนเริ่มตายเยอะแล้วนะ เราก็ต้องอยู่รอดอยู่คงประพันให้ได้นะฮะ อ่า เนี่ยตอนนี้มันเริ่มสว่างเพราะอะไร เพราะว่าข้างล่างมันโล่งไงใช่ไหม ข้างล่างมันเป็นวอยไง มันมีท้องฟ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ มันก็เลยแบบ เออ เริ่มเห็นชัดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย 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 ตอนนี้ที่เริ่มน้อยละ ที่เริ่มน้อยละ เฮิบ เฮิบ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ รักษาสภาพเอาไว้นะ รักษาสภาพเอาไว้นะ ตัวฉัน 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 ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย แล้วเราเดินกลับมาทำไม เอาแล้วเราก็จะกัน double jump ทำไม เรา double jump ทำไม อ่า งงเหมือนกัน อ้าว ร่วงอีกแล้ว เฮ้ย วันนี้ที่สี่จริงๆนะเนี่ย ดวงมันที่สี่ตลอดเลยอะ เฮ้ย ดวงที่สี่ตลอดไม่ได้ปะ โอเคนะฮะ วันนี้เรารักเลขสี่ เราชอบที่สี่ เพราะว่าเราสี่ยิงยาวมาก ยกเว้นตาแรกที่แบบตายเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะไม่นับนะ แต่ที่เหลือก็คือแบบเราที่สี่บ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ รักเลขสี่ไง โอเค เป็น เป็นเลขมงคลหรือเปล่าไม่รู้นะ อุ้ย คนแย่งเร็วมากนะฮะ พอมันมี speed อะไรอย่างงี้มันก็แอบไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย เออ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ no พื้นที่มันหายไปไหน โอ้ no มันหายไปไหนหมดแล้ว โอ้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 เย่ โอ้เย่ โอ้เย่ หืมโอ้ชีวิต ชีวิตฉันดูลำบากเหลือเกินนะ เฮ้ยชึบ เออ นี่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืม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 ชั้นสุดท้ายเลย อืมเอ้ยแต่ชั้นสุดท้ายมีพื้นที่เยอะ อ่ะก็ว่ากันไป แต่เราอาจจะตายเร็วไงประเด็นนะ ชั้นสุดท้ายเนี่ย ทำไมเราไม่เคยชนะออกกล้องบ้างเลย ไอ้ที่ชนะแต่ละทีมันไม่เคยออกกล้องนะ มันไปอยู่หลังกล้องหมดเลย ประเด็น เออ นะ อดโชว์เลยอะไรอย่างงี้นะ เออ มันไปอยู่หลังกล้องหมดเลย เออ งงเหมือนกัน เวลาอัดคลิปทีไรมันไม่เคยชนะนะ มันจะไปชนะตอนที่ไม่อัดคลิปเนี่ยแหละ เออ เอ้ย โอ้ไอพวกตัดหน้า ตัดหน้ามาก โอ้โห ร้ายกาจ ร้ายกาจ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ร้ายกาจมากนะฮะ จำชื่อเอาไว้นะฮะ เออ จำชื่อเขา เขาผิดอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็อาจจะงง ด่านเดิมอ่ะเนี่ย ด่าน Mars แต่ว่า อืม ท้องฟ้ามันไม่เหมือน Mars เท่าไหร่นะ เออ มันเหมือนกับโลกเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะฮะ มาที่ด่านเดิมกันอีกแล้ว เออ ไม่ใช่ด่านเดิมดิ รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ด่านเดิมนะฮะ มันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ มัน มันมีความแบบแปลกตาไปนิดนึงอะนะ เออ แต่มันก็ยังเป็นทรายสีส้มเหมือนเดิม เออ นะ เออ สมัยก่อนมันจะมีแค่แบบทรายกับ gravel อะไรอย่างงี้ เขาก็คงเบื่อเนาะ เขาก็เลย add ไอ้เจ้าทรายสีส้มขึ้นมาแทนอะไรอย่างงี้นะ โอ้โห พื้นที่หายไปไหนหมดเนี่ย เกลียดจริงๆเลยด่านเล็กๆอย่างเงี้ย ลำบากอะ ลำบากกับชีวิตฉันมากๆ เพราะแบบดูดิ พื้นที่มันน้อยมากอะ โอ้โห แล้วจะให้ฉันเดินยังไงนี่ โอ้โห มันมีพวกตัดหน้า มันมีพวกตัดหน้า อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ รักษาสภาพฉันไว้ เฮ้ย เออ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอ้ย โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้น่ากลัวมาก มีคนมาตัดหน้าเรา ใจร้ายจริงๆ อ่า เห็นไหม คนเริ่มตายแล้ว เพราะว่าพื้นเริ่มหาย อย่างเช่นเราเป็นต้น นั่นไง เรียบร้อย พูดไม่ทันขาดคำนะฮะ double jump double jump ไม่ใช่ ทำไมเราไม่ชนะเลยวันนี้ ดวงตกมาก อะไรอ่ะ นูโซล หืม ภาษาอะไร <laughs> ภาษาอะไรอ่ะ เกม ที เอ็น ที Run นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานเหมือนกันนะเนี่ย อืม เนาะ เป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานเหมือนกันนะ ก็ ก็อยู่มายาวนานอะไรอย่างงี้ เอ้ย แมปสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะอะเจือบวายอ่ามันก็จะได้แบบเดินลัดขอบได้ง่ายเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีสองชั้นด้วยอย่างไร ทำไมคนตายเร็วจังเลย ทำไมคนตายเร็วจัง นั่นน่ะดิ ทำไมคนตายเร็วจังเลยอ่ะ รีบกันเหรอ รีบเสียชีวิตทำไม โอ้ นี่ไง โอเค เข้าใจแล้วทำไมเขาตายเร็ว เออ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เราพยายามเดินลัดขอบเอาไว้ ลัตเวีย อ่า เอสโตเนีย ลิทัวเนีย ไม่ใช่ อันนั้นประเทศในยุโรป ไม่เกี่ยวเลย นะ อ่า ความรู้ภูมิศาสตร์ก็มาเนาะ จะมีบางคนที่แบบชอบมาตัดหน้าเราอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะนะฮะ เออ จะกระโดดทำไมเนี่ย เออ เราต้องเดินเฉยๆนะ อย่าไปกระโดดเยอะนะ เดี๋ยวตุยก่อน <laughs> กระโดดนั่นแหละตัวซวยเลย อ้าว ก็พูดแล้วก็กระโดดเอง ช่าง ช่าง ช่างงั้นอะไรอย่างงี้เนาะ เออ ซะงั้นนะ โอเค เฮิบ โอ โอเค อ่า เฮ้ย อย่า อย่าทำให้เสียวกันดิ อย่าดิ อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งกัน เอาแกงหม้อใหญ่ไปเลย เอาแกงส้ม แกงเผ็ด แกงพริก แกงเขียวหวาน โอ้โห ไม่ใช่ละ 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 โอ้โห วันนี้ไม่ชนะเลยนะฮะ เกมสุดท้ายของวันนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรที่มันดีกว่านี้ไหม ได้มากกว่าที่สี่ไหมนะ เพราะว่า skill เราตกขนาดนี้เลยโอเค ด่านนี้มันคดเคี้ยวแล้วก็เคี้ยวคดอะแล้วดูพื้นที่มีน้อยด้วยนะประเด็น แล้วฉันก็คงจะตก ฉันคงจะตกนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ เออฉันคงจะตกโอ้เย่ทำไมพื้นมันหายเร็วจังเลย โอ้ my god โอ้โหมันเหมือนพื้นที่พีระมิดอย่างนั้นเนาะก็คือแบบ เออจากจากจากน้อยไปมากอะไรอย่างงี้นะฮะจุดยอดสุดมันก็จะแหลมๆใช่ไหมพื้นที่มันก็จะน้อยอะไรอย่างงี้แล้วก็ลงไปข้างล่างมันก็จะเริ่มเป็นฐานฐานมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้นะ โอ้โหตกมาชั้นสุดท้ายเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่ละมันไม่ตลกละมันไม่ตลกละ เฮ้อเฮ้อตกมาชั้นสุดท้ายเลยเหรอเฮ้อ เฮ้อเฮ้ยบทมันจะชนะมันก็จะชนะนะแต่มันก็ไม่มีให้ชนะไง โอ้ no โอ้โหว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่มันช่างร้ายเหลือเกินมันร้ายเหลือเกินอือ เออร้ายเหลือเกินจบเกมนะฮะวันนี้ คันหัวยิ่งยิ่งเลยเนี่ยโอ้ตายแล้วไม่ชนะเลยนะฮะหน้าแตกออกคลิปมาก สภาพฝีมือตก <laughs> ฝีมือตกเออ อะไรเนี่ยโอ้ยสภาพอ่ะเออแย่มากก็ทั้งหมดนี้ก็คือมินิเกมในวันนี้นั่นเองนะฮะก็อย่างที่หลายๆคนอาจจะได้ยินวลีนี้มานะก็คือว่า น้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะนั่นเองนะอ่าโอ้เป็นคำคมที่ค่อนข้างจะ ไม่ใช่ได้ยินบ่อยไม่ใช่สิต้องบอกว่าไม่ใช่ว่า โหเรียกได้ว่าเป็นคำคมที่ได้ยินบ่อยมากนะครับพูดแบบบ่อยบ่อยอะไรอย่างงี้เนาะน้ำใจนักกีฬาอะไรอย่างงี้นะเอะอะก็อ้างนักกีฬานักกีฬาใช่ปะเออแล้วส่วนตัวเกลียดกีฬาไงประเด็นเออก็อาจจะ anti นิดนึงอะไรอย่างงี้ <laughs> นะเกลียดความกีฬามากเลยอะไรอย่างงี้เนาะเออก็จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะเนี่ยนะฮะก็ก็คือการเล่นกีฬามีการแข่งขันกันอยู่แล้วถูกต้องไหมอ่าอย่างวิ่งแข่งอะไรอย่างงี้มันก็มีการแข่งขันกันนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีผู้แพ้แล้วก็ผู้ชนะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราได้เนื่องจากว่า skill เรามีแค่นี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ควรยอมรับนั่นก็คือฝีมือในปัจจุบันของตัวเองเราไม่ควรยอมรับสิ่งนี้เราควรที่จะฝึกฝนมันต่อไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นกว่านี้นั่นเองโอ้โหพูดแล้วดูดีมากปรบมือเสียรออะไรแปะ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 เออแปะได้น่ากลัวมากนะฮะเสียงดูแบบน่ากลัวไงก็ไม่รู้แฮะเออนะฮะก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเราก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นอย่างเดียวนะฮะแต่รวมถึงการเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะการสอบอย่างเงี้ยอ่าแต่ละแต่ละห้องอะไรก็จะมีที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรอย่างงี้เนาะเราก็อย่ายอมรับ skill ในตัวเองของของเราในปัจจุบันนะฮะเราควรจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เออเนี่ยเห็นไหมอืมได้ข้อคิดประจำวันนี้แล้วนะฮะแหมเล่นมินิเกมทีไรต้องได้ข้อคิดตลอดเลยนะฮะจริงๆไม่ใช่แค่มินิเกมแต่ว่าทุกคลิปเลยนะฮะก็เราก็จะมีสอดแทรกข้อคิดให้ตลอดนะฮะสมชื่อรายการสาระยามเช้าจริงๆแหมเป็นรายการที่ดูมีประโยชน์มีสาระมากๆเลยทีเดียวนะสมชื่อสาระยามเช้าพบกันทุกวันจันทร์หกโมงเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ